เขาแต่งใครแน่ๆเกี่ยวเองเขาเป็นคนเกียวเองเออนี่ฉะเออนี่ฉาอะไรนี่ฉะเออเด็กป๊อบบึงนี่ไะโอ้ให้ไปแต่งหน้าให้นี่นะเข้ามีเออ้นี่จฉานี่ให้แต่งหน้าให้นี่เข้ามีเบลบอกเขามีบอกยังบอกป้าอยู่ให้แต่งหน้าจ้า นห้เด่นแอบช้อนหาในตู้ป้ารีบร้อยบานนี้เนาะดีช่าคุณมาเฮ็ดปบานประตูตู้เ่าค้าีตัวปาีปีเอาไปเจอกันสองมื่อยี่ดิเ้อผีีใช้ดูผีใช้อนี่ยน่อดีบ่เนี่ย ก็ก็เอ็ดเอ็ดเนี่ยมันจะทาผัวชิเต้าพากระดิ่พ่อแล้บดินกันยามาออกมาเล้ว่ไหใสบายดีเพือปลาดงเด้อผัวพอกันอีกแน่ก็ะเอยแน่นเี่ยกนเด็ก เกาเนี่ยว้าวประตูจะห,หนีหัวคนเออนีเหมือนนี่เลยนะสวัสดีป้าลูงนี่ลูกบาดีครับไปเจอกันซองเมื่อเป็นออนเพียเมื่อไผลก็ผลตกเพระอะสบาดีนะป้าลูใน่ลูกนี่นเออ้ยสบาสดีป้นะาลุงานไี่ลูสวัสดีปิดบอกนี่หนีเมือ่อหนีตีนนะยนะอย่านะฮ่นฮันอยู่ย มันหนีบไลยลูกบายดีเตียงยังมันมีที่นอนน่ะเป้อเท่นอ,นอนะอแป้งนะบอรินก็ย่าดูแหละป้ากำลังเก็บเสื้อผ้าไว้ใช่ไหม่ะพันหากม็มาติดแล้วหันก,ก็วดคกกุ่นขวดยังได้ออก <c oughs> ไ่ได้เข่าขึ้นเท่าได้บ่ มาเินป่าเลยเฮ้ยเนาะอ่ะจับนอกเนเน่เอ้ยจับยูเนจับยูเน่เนเนเน่เนเน่เนมากินน้ำไม้พี่เน่น้ำมสาพี่กน้ำมันสามีพี่นับเนยน้ำไม้อยอะยกันบ่เห็นชบห็แม่ต นี่ทางนี้เออยู่เอาแน่หายแน่ <laughs> ดสีเกหายินก้มั่่หมดก้ักก็ได้ดลุกหักลกอดกยมันกัดได้เลยกัดกินได้ได้ลูกกัดลุดเออไปดีนน่ไปยู่ไปไปบ้านเฉลยไป หเดี๋ยวจะเพิ่มสาบลูกในเด็กเดี๋ยวมีผักซื้อในกินนะนังไงยังกินเลยหอนเลยเหรอหินหอนวะหาปิดประตูไว้ได้สาดหนีบมือยอดๆได้หนีบห้ยอดได้หนีบเช้าดินเช้าเบลเบลเช้าดินเช้าดุมันหนีบมือนะยูมอยูหนีบบัสยูหนีบบัสใช่พี่เบลพี่เบลอยูหนีบบัสเลย เดี๋ยวเดี่ยวิ่งพดนะวบาเก่นี้เนะยเอนเอพี่วดนะนเดียวอันนี้กันไปไปข้างนอกกันขากลับมาเดี๋ยวชิถ่ายต่อย้านเขาแต่งไข่แน่ๆนี่วี่วัาเป็นคนเกียดเองเออดนสระอัไใ้สะเออเบ่งป้อมมือนี่ะโอ้ให้ไปแจ่งหน้าให้นี่นะโอ้ นี่ชานี่ให้แตงหน้าให้นี่เข่าเอ้เบลบอกาเองบอกยูบอกป้าอยู่ให้แตงหน้าจะให้แตงหน้าให้ดูสักฝอยเท่าหนิเอเบลเป็นคนไปชแตงหน้าบอเขาไป็น้าไปโคเลเห็ดากเห็ดปากเหอะบออยู่ดีๆนี่อืม น่องมันตักฉันปากน่องเลยก็จะกะนม่ยเชื่อของเฮาเลือกยไม่ชื่อยังไม่ชื่อไม่ยุลุยยี่นี่ขอบใจป้าก้อนขอบใจป้าก่อนป้าไม่ใช่ขอบใจป้าไหมพูดๆขอบใจป้าไม่ลูกป้าให้ยได้ลูกเว้ยแกะม้วนมาทำไมแกะไหนนี่ของนี้ฮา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 ฮแซ่บวะลูกแซ่บ

มันใจผบของมากกว่านี้นี่เ็ให้เป็นเนาะเปียวเคียนให้บ้านุดโอ้เห็เห็นลูกข่อเนาะเห็น้าวเนาะเอ้ยอ่ะปอน้องเนี่ยปน้องปอนอห่อมเนี่ยดู แสบ่ะลูกแสบสิแส่ะเบเก็บไปกินอีกเด้ลูลเดเก็บเ็จตู้ไ้เนาะป้าไปตลาดช็ดยังนะคะตลาดเช็ดนังซื่อนักกินไว้ซื่อนี่ช่ันมโมมีนักกินเฮ้ยอืมน่อุ้ยน่าเยอะเลย มัจะซื้อตัวนีนะแซ่บเตลกม่ำเลยบอลลุแม่ค่ะเดียกได้เป็นกระชับดีนะ Lạn đi lớn, làn tên này. đó nhà như vậy. Để cái tên là cầm hùm tên là mục đích tên là mục đích tên là không đích tên là mục đích tên tên

อะไรอะไระเอามาป่าหปาหหป้เป่าให้ิปาปุ๊บปปปาบป๊บป๊บปุ๊บปปาบปป้าป๊บปาบปปา๊บไปแล้วนิ no ่นนุิ๊บ้องิา ข้าไปได้อีนะบ้อดุนี่อีนะบ้อดุล่ะเหาะกันเป็นยังดกเป็นยังแม่เรจาวไปฮ้ยนี่นี่หัวนะี่นี่หัวนี่นี่ เทกันเช่นนะเทกันแล้วดีไปมีเทกันได้เช่นได้หรอเอองัาเอาเอาดีไปไม่ดหให้ใจให้ใจนี่นเป็นคนดีนี่คนใจก็คนแกะ ใ่้จ่ายหรือผ้จ่ายผจ่ายเงินเไหนตกตกเกืนห่อตเขนเนเต้นนมเข็นเต้นไมพลักเลยกมเมือเย็นทีต่าเยอนเขลนทางกุญแจเขนโอ้ยยังหูยยัง่าไอ้ตกแปก็ต้องเจ็บแน่ๆเลย เอาไา,อาว่าชีพฟ like ินลัดไปเรากปป้ามื uh, uh, ่งเปนต๊เตียงกันนะเตียงกันนะมื่อตกไปฟังนั้นมื่อไปแขนไว้เค้ะเออเออเออเนี่ยพ่อให้มันทอดหาซบสากรย์กับาเป็นเดีบหามีซีบหา

ไอ้กไอ้กูอย่าเทโดนทกกะปุกเปื้อนมันเปื้อนฟุ้นฟุ้นนุ่งละฟุ้นฟุ้นนุ่งบะเทบะเทนว่ะจับกินจับกินหนูมันฟุ้นอย่าเทโยเลบะเทนว่ะมันมีฟุ้นไม่ต้องเทเบลอ ลูกเอ้ยพ่อได้ตื้อเลยตื้อได้ไปซื้อไหมพ่อไปเอาไปซื้อบอกขายบออันนี้มือเปิดเทอร์มิเนเตอรอาปื้มยังขายฮะเอาพื้นใส่ไปซื้อไม่ขายพ่อขายแล้วก็ไม่เอาปื้มใส่อ๋อไปซื้อคนไม่หลายกันเลยพื้นกันมือเปิดโรงเฮอะแล้วก็ี่เอาไปเคพี้ยนเนี้ยล่ะเวลามันอยากนะมันแบบว่า ต้องมีนักกินในท้องเลยาวเบิ่อนคุณหบ้งได้กินไหมมาียนจ้านางด่นนางยางนางยางยาเอ็ดรอบสิเต้นในบนนี้เ้ยเต้น

เอาฉันถนี่ค่ะ้วยเดี๋ยวดูดมือเลอเอากเอากเอไม่ได้ชุดใส่ชุดงามป่เฮ้ยมงนี่บอยเใ่ให้ยูดีอย่างไรน้ำเด้าเป็นดี่างบึงตาปักแค่ไหนเดียวงเสือ่นได้ะเนี่ยงามแด้างามแด้วเสืองามแล้าั่นก็นได้งามแล้วได้เสืองามบอ

อ่ะจับจัดีๆให้พ่อจับมายหอาเีตามกันเลยตามกันเรื่อยมายนปูนี่ ไมมนดิไมดุมานดิไหมนมนิไดไหมบเอ็มันเนาะป้ะไับมเลยป้าเอาน่ไปันารโดดกระโดดเอาอ่ะจจปาปาเะปะจับเลยจับเลยไปปาปาเลยเด้อ ดแล้วดินหมแล้วยูริมันตับมอเอ้ยมันตะเกี่ยวไรนี่น้ำกาลนะลุงมันโมตฟังกันเอย่ายูลิลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นยูลิมาต้องรีนเถอะม่ต้องรีนปิ่ไหมเปอย่าเห็นไหมยูลิยิ ยาื้วยนะเอามาเื่ให้ลิ้นแล้วเน้นมือเน้นมือเจ็บแล้วไมดินแล้วดยบ้อยแล้วกโก้อยู่กกูกหนอได้สักเ้ยบอด้เมีเสื้อไหนลูกแพ้แล้วมันบอด้แมนยนั่นะบ่บ่อาบมาเอาจับ

นี่บนี่บ่าน่นน่ฮะบ้าหรออยุ่ม่่าวเอายนี่ราคาแล้วเนี่ยม่ม่าตามสองมกี่่ชว่ั้นี่จะมีตัวหาัเลยไม่ใช่ล้วไม่ใช่ลวผมลดก่ไม่ใช่ลชิวเนาเนี่ยราทำอะ เอายังบางยูจะไม่ได้เขียนคิวว่าจะรยน้อยอะทักเพิ่ันมไม่ได้เขียนคิวว่าจะไม่ได้เขียนโยน้อยนจุบมันกล่เนี่ยอาหนึ่งอะ่จบ่

ยุสวัสดีปารงกันด้ยบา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 ยปารงกันเนีงามมองกล้องเดยกว่เนี่มาเจอกันชอมือสิบายบายสวัสดี้ปาดุงเด้อขาบคุกิฟหนักกันนสเด้อดอเด้อเด้ออเ้าเอเ้อเด้ออ วิวแรกกินนี่กับบุ๊คบัสะไปไป